สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC มาและ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนะคะแอดมินจะพามาสรุปแนวทางนะคะฮานอย4คู่เด่นคัดเน้นๆนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ06นะคะ ก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมานะคะ0ส่วน80ก็หลุดนะจ๊ะไม่มีนะคะ ให้เด่น8นะคะเจาะไม่เข้านะคะพี่น้อง ส่วนนอยพิเศษนะคะ2 3มานะคะมาตัวตรงเนาะมาตัวตรงมาตัวเน้นนะคะ สวยงามมาชุดกันไม่มาชุดเด่นนะคะพี่น้อง ส่วนล่างนะคะ47นะคะ เกือบจะเข้าพี่น้องเอา37หลุดไปนะจ๊ะ ส่วนนอยปกตินะคะ20ก็หลุดไปนะคะ ล่าง90ก็หลุดนะคะ นอย VIP นะคะ ตัววิ่ง4มาเนาะ62นะคะแอดมินก็เอา63มาเอามาทำไมก็ไม่รู้หลุดนะจ๊ะ ส่วนล่าง00นะคะก็หลุดไปนะคะสรุปเข้ามา1นอยนะคะ มานอยพิเศษนะคะ2 3มาตัวเน้นมาตัวชอบเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะแอดมินก็ให้ตัวเด่นก็สายวิ่งนะคะก็จะเป็น1 9 3 6นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ ตัวที่แอดมินเจาะมาได้นะคะก็จะเป็น9 8 9 7แล้วก็7 8นะคะ แล้วก็จะมี6 2นะคะ ส่วนชุดกันของเรานะคะก็จะเป็น50นะคะ32 62นะคะแล้วก็จะเป็น 88 นะคะ เบิ้ลนะคะพี่น้องกันเบิ้ลนะคะ 88 ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี 98 นะคะ แล้วก็ 78 แล้วก็จะเป็น 62 นะคะ อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น 97 นะคะ พี่น้องอย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆ น้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า